ใช่ค่ะ
กยศ.หน่วยงานของรัฐที่ไปร่วมแก้หนี้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะปีนี้เป็นปี 65 นะคะรัฐบาลประกาศว่าเราจะเป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือนนะคะจึงมีมหกรรมแก้หนี้ขึ้นมาด้วยหลายพื้นที่เลยค่ะวันนี้วันที่ 23 นะคะ
ครับ
ก็มีจัดด้วยกัน 3 ที่ด้วยกันค่ะที่แรกคือที่จังหวัดน่านโรงแรมเทวราช
ครับ
แล้วก็ที่จังหวัดอยุธยาค่ะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยานะคะ
23วันนี้เหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็ที่แม่ฮ่องสอนไปนู่นปูนเหนือมากเลยเจ้า <laughs> สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะคะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะจัดตรงกัน
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอนได้ข่าวว่าทุจริตเนี่ยพนักงานยักยอกทรัพย์ไปหลายแสนน่ะ
โอ้มีทุกที่เนาะ
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอนเนี่ยระวังกันหน่อยนะฝากอะไรไว้กับสหกรณ์นะระวังนิดหนึ่งนะเช็คด้วย
ค่ะ
วันที่24ที่พิจิตรนะครับวันที่แล้วก็ที่นครสวรรค์27ที่กำแพงเพชร
อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยทั้ง3จังหวัดนะคะ
แล้วก็ข้ามไปวันที่6ที่สกลนคร
ค่ะ
วันที่7ที่ปทุมธานี
กับนนทบุรีค่ะ
วันที่8จัดที่
บึงกาฬนครพนมแล้วก็สมุทรปราการค่ะ
นะครับวันที่7นี่นนทบุรีด้วยนะ
ใช่2ที่ค่ะ
แล้วก็วันที่9
วันที่9จัด2ที่นะคะคือสมุทรสาครและนครปฐมค่ะ
แล้วก็ข้ามไปวันที่12
12 กรกฎาคมจัดที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
วันที่18
สระบุรีค่ะ
19
สมุทรสงคราม
ลพบุรี
ลพบุรีใน20แล้วก็ที่มหาสารคามก็20 กรกฎาคมนะคะ
21
21 จัดหลายที่เลย4ที่ด้วยกันนะคะที่สุรินทร์ชัยนาทบุรีรัมย์แล้วก็กาฬสินธุ์ค่ะ
แล้วก็22
22 ก็จัด4ที่นะคะที่นครนายก101หนองคายแล้วก็ยโสธรค่ะ
23
23 จัด3ที่ค่ะปราจีนบุรีอุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษ
แล้วก็วันที่25ข้ามมา25 กรกฎาคม
25 อำนาจเจริญนะคะ
26
26 จัด2ที่เลยแล้วก็ฉะเชิงเทรา
แล้วก็ข้ามไปวันที่3สิงหาคม
3 สิงหาจัดที่เพชรบุรีและอ่างทองค่ะ
วันที่5สิงหา
5 สิงหาคมจัด3ที่ชัยภูมิสิงห์บุรีขอนแก่น
วันที่8สิงหา
ที่สระแก้วค่ะพี่
วันที่11สิงหาคม
2ที่นะคะกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีค่ะ
วันที่ 18สิงหาคม
จันทบุรีและตราดค่ะ
ครั้งสุดท้ายวันที่19ปิดที่
ที่ชลบุรีภาคตะวันออกค่ะ
ส่วนรายละเอียดเป็นที่ไหนยังไงท่านดูทางเว็บไซต์เอามือถือถ่ายเอาอย่างที่บอกนะครับขึ้นค้างหน้าจอเอาไว้สักพักหนึ่งนะอันนี้ก็แจ้ง ใครที่มีหนี้สินหนี้ครัวเรือนหนี้บัตรเครดิตหนี้รถยนต์หนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรไอ้กดเงินสดอะไรเนี้ย
อือหือ
นะครับไปเลยครับคุณผู้ชมครับไปถ้าท่านอยู่จังหวัดไหนก็ติดต่อบังคับคดีจังหวัดนั้นเบอร์โทรศัพท์ที่จะให้ท่านติดต่อง่ายๆนะครับเลข1 4ตัวและต่อ79 1 4ตัวต่อ79นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แล้วก็ขอให้อีกเบอร์หนึ่งนะ เบอร์ที่จะติดต่อนะครับ028814840 028814840นะครับแล้วก็021412768ถึง73นะครับแล้วก็เอาง่ายๆแหละเบอร์กรมบังคับคดีโดยตรงเนี่ย028814840 028814999 028814999 นะครับสายด่วนกรมบังคับคดีก็
ค่ะ
111114 ตัวแล้วก็กด 79 ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็
79
028814840 กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
อืม
02 141 2768 ถึง 73 นะครับนี่มหกรรมการ แก้หนี้ไกล่เกลี่ยหนี้ตามนโยบายของรัฐบาลซึ่ง
แก้หนี้
ที่ทำมาแล้วทั้งหมดเนี่ย 93% นะ
ไก่เกลี่ยไปได้
ไม่ใช่ 93 นะ 99.35% แก้ได้สำเร็จไกล่เกลี่ยได้สำเร็จใช่
อันนี้คือไก่เกลี่ยสำเร็จ
นะครับแล้วก็ตั้งหลายพันล้าน 4,000 5,000 ล้านแล้วนะที่ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินท่านว่า
ค่ะ เชื่อเลยว่าคนที่มีหนี้คนไม่มีหนี้คือเป็นลาภอันประเสริฐนะในยุคนี้นะคะ
ประสบความสำเร็จ